มาจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายเต่ามาทำผัดกะเพราเนื้อใส่พริกแห้งกันจ้ะ วันนี้ยายเต่าก็คั่วพริกจนหอมแล้วจ้ะ ใส่เนื้อลงไป เราทำอาหารจานเดียวจ้ะ ยายเต่าชอบกินหอมใหญ่จ้ะ มันหวานดี ปรุงเลยจ้ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป น้ำปลา กินเอง น้ำตาลนิดนึง หยอดน้ำไปสักหน่อยจ้ะ กินแต่กะเพราพริกสด วันนี้เรากินกะเพราพริกแห้งบ้างจ้ะ ก็ผัดไปจนกว่าเนื้อจะสุกจ้ะ ใส่พริกแดงชี้ฟ้าเพิ่มสีสันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชิมกันหน่อยจ้า โอ้โห น้ำยายเต่าใส่น้ำตาลลงไปเยอะกว่าเนี่ย หวานเลย คนไม่ชอบกินหวานซะด้วย ใส่เพิ่มน้ำมันหอยสักนิดนึง ใส่ไปหน่อยเดียวเอง ไม่น่าจะหวานเลยจ้ะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้ะ ใบกะเพรา กะเพราแช่แข็งจ้ะ เดี๋ยวเต่าจะหยอดน้ำอีกสักหน่อยนึงจ้ะ น้ำมันแห้งไป บางคนก็ชอบกินผัดกะเพราแห้งๆ เดี๋ยวเต่าขอมีน้ำสักหน่อยนึงจ้ะ ไม่งั้นมันจะแห้งเกินไป นี่จ้ะเพื่อนๆ ผัดกะเพราเนื้อของยายเต่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า